กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับพูดถึงผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของการดูแลสุขภาพเส้นผมเนี่ยคุณโอลามีเทคนิคในการนำเสนอไหมครับเพราะว่าบางทีผู้บริโภคเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะพูดยังไงจะเข้าหายังไงจะทำยังไงให้เขารู้สึกว่าโดนใจเขาเทคนิคส่วนตัวเนี่ยเทคนิคการนำเสนอผลิตภัณฑ์นี้ให้โดนใจผู้บริโภคเนี่ยมีเคล็ดลับไหมฮะ
อือฮึ มีค่ะ
ยังไงครับ
ถ้าเป็นกลุ่มผู้หญิงเลยโอลาก็จะทักเลย
อ่า
เพราะผู้หญิงทุกคนอยากผมสวยแต่ส่วนใหญ่ก็คือผ่านการทำผม
ครับ
ผมก็จะแห้งกรอบใช่ไหมคะพอคุยปุ๊บทุกคนจะบอกว่ามีด้วยเหรอผลิตภัณฑ์ที่ช่วยทำให้ผมสวย
ครับ ครับ
ผมนิ่ม
อืมครับ
ค่ะ ตัวนี้ก็คือเข้าได้เลยแต่อีกกลุ่มหนึ่งส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มผู้ชาย
อืม ครับ
โอลาก็ไม่รู้นะ ถ้าผู้ชายเขาเห็นโอลาปุ๊บแล้วรู้ว่าทำกิฟฟารีนเขาจะเดินเข้ามาถามเลยว่า
อ่า
มีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องเส้นผมได้ไหม เพราะมีปัญหาเรื่องผมร่วง
ครับ
ทีเนี้ยแล้วก็ผมไม่ดกอ่ะผม
ครับ เริ่มบาง
ใช่ผมเริ่มบาง
ครับ
โอลาก็เลยจะมาต่อยอดในเรื่องจัดเซตของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ให้ เพราะ
ครับ
เขาบอกว่ากิฟฟารีนน่ะน่าจะมีเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องความสวยกับสุขภาพ
ดูเหมือนกับว่าเรื่องนี้มันง่ายมากเพราะมันอยู่ในชีวิตคนไปแล้ว
ใช่
คนทั่วไปกับเรื่องของเส้นผมนี่เป็นสิ่งที่เขากังวล โอลาบอกว่าแค่ทักก็มีเรื่องคุยหรือบางทีแค่เขารู้ว่าเราทำธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยเขาก็มาถามว่ามีไหมคือพูดง่ายๆ มันเป็นเรื่องธรรมชาติมากกับการนำเสนอผลิตภัณฑ์ในการดูแลเส้นผมแต่ทีนี้คนบางคนเนี่ยมักจะมาใช้ต่อเมื่อเริ่มมีปัญหาจริงๆแล้วถ้ายังไม่มีปัญหาเนี่ยมันใช้สำหรับการป้องกันได้ไหม
ธรรมชาติ อือฮึ ป้องกันได้
ครับ
ยิ่งถ้ายังไม่มีปัญหาเลยเราดูแลตั้งแต่ดูแลจากข้างในไปก่อน แล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมนะคะ
ครับ ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราต้องเลือกผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องตัวสระผมนะ เราต้องดูนะคะอาจารย์เอกเพราะบางทีเราไปซื้อตามท้องตลาดหรือที่อื่นๆนะแบรนด์ทั่วๆไป
อืม ครับ
1ต้องดูอายุด้วย
ครับ
2อย.มีไหม
ครับ
เพราะหลายที่มากเลยที่ไปซื้อมาปุ๊บแล้วเจอปัญหาโดนของปลอมหรือของหมดอายุก็จะเกิดปัญหาเรื่องผมร่วงตัวนี้เป็นเหตุค่ะ
ครับ
ในส่วนของเราปุ๊บเราแนะนำให้บอกว่ามั่นใจในเรื่องตัวนี้ทำให้คนเขาจะกล้าเข้ามาค่ะ
ครับในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับสำหรับการขยายงานในผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้คุณโอลามีวิธีการสร้างยอดธุรกิจยังไงต่อยอดยังไงเพราะว่าจะว่าไปแล้วเนี่ยกิฟฟารีนมีสินค้าหลากหลายรายการมาก
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์นี้มันช่วยสร้างธุรกิจให้ยังไงครับ
คือตอนแรกๆเลยนะคะที่แบบว่ามาเล่นกลุ่มเนี้ยเริ่มจากคุณพ่อก่อน
ครับ
คุณพ่อจะมีปัญหาเรื่องผมร่วงผมบางพ่อก็จะถามว่ามีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไหมแล้วคุณพ่อก็เป็นคนที่เรารักใช่ไหมคะเราก็จะสรรหาอะไรที่ดีอาหารเสริมตัวไหนแชมพูตัวไหนอะไรดีจัดสรรหมดเลยจนหลายๆคนเห็นแล้วผมคุณพ่อเปลี่ยนไปผมดกขึ้นก็เลยมาหันดูตรงนี้และอีกเคสหนึ่งก็คือจากการที่โอลาไปสปาผิวแต่งหน้านั่นแหละอาจารย์เอก
ครับ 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 เรื่องหน้าเรื่องความงาม
คนพอหน้าสวยแล้วชอบบอกให้โอลาว่าทำผมให้ด้วย
<laughs> ครับ
ทีเนี้ยพอเราทำผมบางคนผมบางมาก
อืม
จะทำทรงอะไรให้ก็ไม่ได้อะ
ครับ
บางคนก็ผมแห้งกรอบเลยทำให้ได้จับผมของหลายๆคนมาทั้งๆที่ไม่ใช่แบบช่างทำผม
ครับ เราเรียนรู้ทีหลัง
ค่ะเรียนรู้ทีหลังก็เลยทำแบบให้แบบโอ้มีอีกนะกลุ่มหนึ่งที่ผลิตภัณฑ์ตรงนี้มีอยู่ในกิฟฟารีนโอลาก็เลยมาเรียนรู้ตรงนี้เอากลับเข้าไปแนะนำกับ
ครับ
เขาเรียกกลุ่มผู้มุ่งหวังนะคะ
ครับ
อย่างมีเคสหนึ่งแบงค์
ครับ
ที่ประเทศลาวธนาคารการค้าต่างประเทศลาวนะคะ
อืม
ก็โอลาไปนำเสนอเรื่องการแต่งหน้าให้
ครับ
ด้วยตนเองแล้วทางแบงก์ก็บอกว่าให้สอนเรื่องทำผมด้วยใช่ไหมคะโอลาก็เลยต้องหยิบผลิตภัณฑ์ตัวนี้เข้าไปได้แนะนำทุกส่วนว่าการที่จะให้ผมสวยคืออย่างไร
ครับ อืม ครับ
นะคะให้เป็นการให้ความรู้
ดูเหมือนคุณโอลากำลังจะบอกว่าถ้าเราสอนคนดูแลผิวหน้า
อือฮึค่ะ
เราก็ต้องรู้จักวิธีการแต่งหน้า
แต่งหน้า
สอนคนดูแลผิวเป็นแล้วสอนคนแต่งหน้าเป็นแล้วมันไม่ครบมันไม่จบ
อือฮึ
ก็ต้องมาสอนคนดูแลเส้นผม
ดูแลเส้นผม
ผิวสวยหน้าสวย
หน้าสวย
ผมสวยใครที่รู้3อย่างนี้เป็นนักธุรกิจที่ไม่ต้องกังวลยอดมาแน่นอน
มาจริงค่ะอาจารย์เอก
เออ
เพราะว่าที่ปัจจัยทำไมอยากรู้เรื่องผมและอยากทำผมเองเป็น
ครับ
คือ ถ้าวันไหนเราเจอช่างที่ไม่ถูกใจอ่ะเราก็ต้องได้ตามนั้นใช่ไหมคะอาจารย์เอกโอลาก็เลยจะกลายเป็นบางวันก็เป็นนางฟ้า
ครับ ครับ ได้ช่างผมดี
<laughs> ในช่างผมดีบางวันก็จะกลายไม่รู้เป็นใครอ่ะข้างถนนอย่างเงี้ยใช่ไหมคะโอลาก็เรารู้แล้วสไตล์ของเราต้องออกประมาณเนี้ยเราก็เรียนทำผมของเราเองเลย
ครับ อา ครับ อา
โดยมีตัวช่วยที่ดีที่โอลาไปไหนต้องติดไว้
ครับ ครับ
ก็คือนี้เลยค่ะ conditioner ของ Espeto
ครับ
เซ็ตผมได้เลยนะคะ
อืมมีคำแนะนำอะไรที่อยากจะฝากบอกเพื่อนนักธุรกิจหรือท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการของเราอยู่ไหมครับว่าถ้าเกิดเขาอยากจะขยายงานในกลุ่มผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้เขาต้องเตรียมความพร้อมให้กับตัวเองยังไงบ้าง
อือฮึก็คือหนึ่งเราต้องอย่างที่บอกแล้วเนาะเรื่องใจรักนี่สำคัญนะคะและที่สำคัญเราต้องดูสภาพเส้นผมเป็นด้วยนะคะ
ครับ อืม
แล้วเราต้องถามเขาใช่ไหมคะถามเรื่องปัญหาของเขาถ้าเรารู้ทั้งหมดเลยเรื่องปัญหาของผู้มุ่งหวังและผลิตภัณฑ์ของเรามีกลุ่มไหนจัดเซตได้หมดเลยค่ะ
ครับ ครับ
เพราะว่าผู้มุ่งหวังนะอย่างเรื่องผมเขาก็เหมือนเดินมาหาเราเขาคิดว่าเราเป็นคุณหมอเกี่ยวกับเรื่องผมไปแล้วนะคะ
ครับ
<laughs> เราจัดเซตอะไรให้เขาก็เอาหมดค่ะ
อา ครับแล้วนี่ก็คือวิธีการที่เราเองสร้างยอดธุรกิจจากผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้เดือนเดือนหนึ่งเราคิดว่าทั้งเราและทีม
อือหือ
ทั้งเราและทีมของเรามียอดธุรกิจจากผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้ต่อเดือนประมาณเท่าไหร่
เอานี้นะอาจารย์เอกถ้าลองคิดหนึ่งคนใช่ไหมคะถ้าทานอาหารเสริมอย่างที่โอลาแนะนำไป
ฮะ ครับ
ตกเกือบ2,000 กว่าร้อยบาทแล้วนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็เซตเนี้ยถ้าใช้ประจำ
ครับ
ก็ตกอยู่ประมาณ2เดือน
ครับ
ก็เฉลี่ยต่อคนอะประมาณเดือนหนึ่งเฉลี่ยประมาณ3,000แล้วค่ะ
คนเดียวนะ
ค่ะ
และถ้าสมมติว่าตัวเราแล้วบวกกับคนในทีมงานนี่ยอดเดือนเดือนหนึ่งก็สามารถสร้างธุรกิจแล้วก็สร้างรายได้ได้ จำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้ท่านผู้ชมจะสังเกตว่าคุณโอลาสวรรค์ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งของคนที่ค่อยๆทำความรู้จักเริ่มต้นจากการดูแลและบำรุงผิว
ค่ะ
เริ่มต้นสู่ Color Cosmetic
คาร์เลคอส
แล้วก็เริ่มต้นสู่การดูแลสุขภาพเส้นผม การจัดแต่งทรงผม จริงๆยังมีอีกหลายอย่างมากเลยนะครับ แต่เพียงแค่รู้เท่านี้ก็มีโอกาสที่จะสร้างรายได้ และเป็นเศรษฐีจากธุรกิจของกิฟฟารีนได้อย่างสบายๆ วันนี้ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่ก็คงจะได้รับสาระประโยชน์จากรายการของเรากันไปอย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ ผมพร้อมทั้งคุณโอลาสวรรค์ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ